ท่านพลเอกนาวินนะครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ
เชิญครับ
กระผมพลเอกนาวิน ดำริการ สมาชิกวุฒิสภา ในฐานะรองเลขานุการคณะกรรมาธิการวิสามัญกิจการวุฒิสภา ขอเสนอตั้งคณะกรรมาธิการสามัญเพื่อทำหน้าที่ตรวจสอบประวัติ ความประพฤติและพฤติกรรมทางจริยธรรมของบุคคลผู้ได้รับเสนอการ เสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่งอัยการสูงสุดจำนวน 15 คน ทั้งนี้ เป็นไปตามมติของที่ประชุมคณะกรรมาธิการวิสามัญกิจการวุฒิสภาครั้งที่ 14/2567 ในวันพุธที่ 29 พฤษภาคม 2567 ขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับท่านพลเอกนาวินดำริการ ได้เสนอ ให้เป็นไปตามข้อบังคับนะครับ เสนอตั้งคณะกรรมาธิการ สามัญเพื่อทำหน้าที่ตรวจสอบ ความประพฤติ และจริยธรรมนะครับท่านเสนอรายชื่อกรรมาธิการแล้วใช่ไหมครับท่านขอประทานโทษนะครับ ท่านพลเอกนาวินเสนอจำนวนกรรมาธิการจำนวนเท่าไหร่นะครับ15ท่านใช่ไหมครับ มีผู้รับรองถูกต้อง ไหมครับเชิญครับ จะมีสมาชิกท่านใดเสนอรายชื่อ เป็นอย่างอื่นหรือไม่ครับ ถ้าไม่มีถือว่าที่ประชุมเห็นชอบนะครับ เชิญท่านสมาชิกเสนอรายชื่อกรรมาธิการครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกระผมพลเอกนาวิน ดำริการสมาชิกวุฒิสภาในฐานะรองเลขานุการคณะกรรมาธิการวิสามัญกิจการวุฒิสภาขอเสนอรายชื่อ กรรมาธิการสามัญเพื่อทำหน้าที่ตรวจสอบประวัติความประพฤติและพฤติกรรมทางจริยธรรมของบุคคลผู้ได้รับการเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่ง อัยการสูงสุดจำนวน 15 คนดังนี้ 1. นายกันนพธนภักพวิน 2. พลโทจเรศักดิ์อานุภาพ 3. ว่าที่ร้อยตรีเชิดศักดิ์จำปาเทศ 4. นายณรงค์รัตนานุกูล 5. นายณรงค์อ่อนสะอาด 6. นายทวินเปลี่ยนสี 7. นายประสิทธิ์ปทุมมารักษ์ 8. นายปัญญางานเลิศ 9. นายพีรศักดิ์พอจิต 10. พลเอกสกลสัจจานิต 11. นายสมชายแสวงการ 12. นายสำราญคันชิต 13. นายเสรีสุวรรณพานนท์ 14. นายอนุพรอรุณรัตน์ 15. พลเอกอู๊ดเบื้องบนขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับมีท่านสมาชิกท่านพลเอก ท่านเสนอกรรมาธิการจำนวน15คนนะครับ มีสมาชิกท่านใดจะเสนอรายชื่อเป็นอย่างอื่นหรือไม่ครับ ไม่มีนะครับถือว่าที่ประชุมเห็นชอบนะครับ เชิญเลขาธิการอ่านรายชื่อกรรมาธิการครับ
รายชื่อกรรมาธิการสามัญเพื่อทำหน้าที่ตรวจสอบประวัติความประพฤติและพฤติกรรมทางจริยธรรมของบุคคลผู้ได้รับการเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่งอัยการสูงสุด ดังนี้ 1. นายกันนพ ธนภักพวิน 2. พลโทเจรศักดิ์อานุภาพ 3. ว่าที่ร้อยตรีเชิดศักดิ์จำปาเทศ 4. นายณรงค์รัตนานุกูล 5. นายณรงค์อ่อนสะอาด 6. นายถวิลเปลี่ยนศรี 7. นายประสิทธิ์ปทุมลักษณ์ 8. นายปัญญางานเลิศ 9. นายพีรศักดิ์พอจิต 10. พลเอกสกลสัจจานิต 11. นายสมชายแสวงการ 12. นายสำราญคันชิต 13. นายเสรีสุวรรณพานนท์ 14 นายอนุพรอรุณรัตน์ และ 15 พลเอกอู๊ดเบื้องบน
ครับโดยที่ข้อบังคับข้อ 105 วรรค 2 กำหนดให้การตรวจสอบประวัติความประพฤติและพฤติกรรมทางจริยธรรมของบุคคลผู้รับการเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่งต้องกระทำให้แล้วเสร็จภายใน 60 วัน นับแต่วันที่ตั้งคณะกรรมาธิการนะครับ ผมจึงขอหารือที่ประชุมว่าจะกำหนดให้คณะกรรมาธิการสามัญคณะนี้ ดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในกี่วันครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกระผมพลเอกนาวิน ดำริกาญจน์ สมาชิกวุฒิสภาในฐานะรองเลขานุการคณะกรรมาธิการวิสามัญกิจการวุฒิสภาขอเสนอกำหนดเวลาการดำเนินงานของคณะกรรมาธิการคณะนี้ภายใน 60 วัน นับแต่วันที่สภามีมติตั้งขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับท่านพลเอกนาวิน ดำริการเสนอ กำหนดเวลาดำเนินการของคณะกรรมาธิการสามัญคณะนี้ภายใน 60 วัน นับแต่วันที่ประชุมมีมติตั้งนะครับมีผู้รับรองถูกต้อง